ขอบคุณค่ะ เวทีกับไก่หมดเนาะแม่
บ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
หลังจากชมดนตรีน้องๆก็รีบลงมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะเราก็จะขึ้นโชว์อีก ใครที่ไม่กางเต็นท์ส่วนตัวก็จะอยู่เต็นท์รวมแบบนี้นะคะ ไปแล้ว แม่จะขี่มอจักรยานมอมอไซค์
ไปนั่งไปรับรางวัลไปพร้อมไหม เอาพี่น้องครับจากค่ายเพลงเป็นหนึ่งครับผมสู่หมอลำเสียงที่หกนกพงศกรสร้างสรรค์นางเอกน้อยเสียงตะสะออนหลายครับนี่คืออาอายสกุณาพรกับซิงเกิลไม่ล่าสุดของเขาครับเอิ้นขวัญในอ้ายกำลังจะติดหนึ่งในมาแรงในตอนนี้ครับฝากพี่น้องเสียสนับสนุนลูกสาวหลานนกพงศกรอีกจะพูดถึงน้ำแนงกันละกันครับ
สองย่ายายมาส่งหลานสาว
แม่แตงย่ารำนะคะ
ตนพี่ผู้ใจหักมันกะสันกะเสียวเลี้ยวไปทางไม่กะสันกะเสียวเลี้ยวไปทางไม่อายไล่ได้นางไห้นกกลมหน้าผู้สูง ข้าสิแม่นคู่ฟ้าเพิ่นสิอยู่ให้อยู่นำกัน กฎของสวรรค์บ่บาดบายบันเบียงเบนแค้นจองงานซิงเกิลเพลง เอิญขวัญให้ยาแน่เด้อค่ะ
โอ้ ย เอิ้นขวัญให้อาย
เอิญขวัญให้อายแน่เด้อค่ะ
นั่นล่ะจะมาเอิ้นขวัญให้ยาเฮ็ดหยังยาบ่ต้องเอิ้นขวัญยากรุ่นนี้แล้ว
<laughs> เห็นยานาแลไฟน้ำตาลังลีลังไหลหลานนี่เป็นห่วงหลายถามเขายาฉีดหน้าบ่นอ
บ่ฉีดดอกมันเจ็บ
ว้ายยาย
อะไรลูก
เห็นไหมย่าโกหกแล้ว
โกหกอะไร
ย่าบอกว่าย่าไม่ฉีดหน้า
ย่าไม่ได้ฉีดย่าไม่ใช่ไม่ได้ฉีดหน้าย่าร้อยสลิง
แม่คะไม่มี
<laughs> นางเอกหน่อยก็สวยที่สุด วันนี้มาในชุดสีฟ้า แม่มาก ติดดอกไม้ให้ลูกหน่อยค่ะ สบายดีด้วย
ไข่
<laughs> ไปไปไป
เพราะว่าได้ลำสั่งว่าได้ก็พอได้อยู่ได้อยู่ก็ใครอยู่สีลำหมูลำสิ่งสดิ่งเฮฟวี่และยินดีสารอยากจะตานให้ท่านซอยหนุนสิมีบุญได้โอลำหรือบ่บ่แค่ทอแห้งใจเต็มที่แค่สิมีสิทธิ์ใด ลำรองดังเขา นางเอกเช็คข่าวในนางเหงาตอนเขาแสดงนักร้องมาแรงหมอลำมาแรงแบ่งคิวกันโชว์แล้วพวงมาลัยแบ่งร้อยแบ่งลงคอเจ้าโก ส่วนตัวเราเลี้ยงสิแบ่งเศร้าอย่างว้าวคำโตลังเทือได้แบ่งหน้าโมลังเทือละได้แบ่งหน้าโมไปโชว์ยามดึกซื้อแนวกิน บ่ ได้ แล้วใจมันประสงค์แล้วหัวใจสู้ไว้อยู่แล้วมีแห้ง
ไปเท่า ลูกมาแล้วมีหยังสิบอกกับเขาก็ไปบอกไปเจ้า
พ่อจ๋าแม่จ๋าเอิญงามตากับไอ้คมสันกับลูกดวงแก้วดวงใจมากวันนี้ มีธุระหยังละเจ้าสองเถาให้ว่ามาบังดูพ่อจ๋าแม่จ๋า
มาละติลูก
จ้า
จังสี่สันดอกงามตาคมสันพอดีว่าเมษาเขามาหาคนการคนงานประเทศงานร้านอาหาร เขาต้อง
เป็น
เอกกาแฟมาแล้วค่ะ
ผมสันครับ เดี๋ยวมาพากันซาตาที่หน่อยเป็นยังรับจ้างที่น้ำมันเป็นยังไง
หันมาจากทางกลางเออ
พี่จ๋าไปแล้วค่ะ
เพชรถูกเงินหลาย ใส่เงินตายบ่มี
นั่งหลับอีกคนเอาไม่หลับ
ไปเยี่ยมดูเป็นเงินนี้ มา
พระเอกเบค
เขา เป็นเงินได้
มามีขึ้นฉากเลยมามี
จากสามครับ
ยืมว่าใส่ ดอกเบี้ยในมาหลายปี มาอ้อใส่
น้องไอค่ะ
สวัสดีพ่อจำนง สวัสดีแม่จำเนียน
พ่อบอยกับน้องเบคค่ะ เอ้า นี่ก็คือร้านของกำนันแพรนะคะ
ตอนนี้งามตาพ่อเลือกเพียงแต่
คิดอยากอยู่
อยากมาตัดสาก
การลุกมาไหวกู มันเสียหน้าเป็นผู้นำยืมเงินไปตาม พยายามสิใจเย็นแต่สารจบเลยเขา
เอาเลยใส่เลยเขา
เอาแบบนั้นเหรอ
เอออีก
แม่ครับพ่อครับ พ่อก็ต้องทำถึงขนาดนี้เลยครับพ่อ พ่อเป็นถึงกำนันให้มีจิตใจเมตตาเป็นอย่างครับพ่อ
แม่นพวกมึงเหรอพวกมึง กูเห็นพอกันแม่เห็นนี่เขา
มีบางครั้งไอ้คม
ผู้ใดหอมมาก สิล้างบ่หน้าบัดนี้
นี่ก็จะเป็นข้อคิดดีๆนะครับพี่น้องครับหลายข้อคิดหลายมุมมองกับสมัยนี้เนาะมันไฟเนาะนะครับบริษัทนะครับ
<laughs> ไห้
คือเขาหลอกเขาตัวไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับทั้งต่างประเทศก็คือกันนะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องสุขุสุขคนครับผมขอฝากช่วงงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรฤดูกาลปีที่ห้าครับวันนี้ออกอกออมใจของพี่ของน้องน้ำแนงกันแล้วกันครับ